สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนาครับผม หวยลาวพัฒนางวดวันนี้วันที่สามสิบ เดือนแปดปีหกเจ็ดนะครับ สำหรับงวดที่แล้วนะครับผม งวดที่แล้วผมให้หนึ่งกับสองนะ ผลหวยลาวสอง สามเก้า สองสามเก้าแปดสอง นะเลขออกตัวเดิม <laughs> แปลกมากเลยทุกคนออกตัวเดิมตำแหน่งเดิมนะ ออกล่างตัวเดิมตำแหน่งเดิมแล้วก็ไม่ต้องกลับเลยแปดสองนะสามงวดติด โอ้โห งวดที่แล้วนี่ผมให้หนึ่งกับสองเนาะ อ่างวดที่แล้ว ได้เด่นหนึ่งสองสามนะ หนึ่งสองสามผมเอาหนึ่งกับสองตัดสามทิ้ง ถ้าเอาสามน่าจะได้สามเก้าอยู่เนาะ นะผมเน้นหนึ่งเก้าสองเก้านะ ออกมาสามเก้า สองแปดนะครับผมฟันสองเนาะสองแปดไม่มี มีแค่เด่นสอง ฟันถูกอยู่แต่ เจาะไม่เข้า แต่ว่าแต่ว่าเข้าสามตัวนะครับนะ มาเข้าสามตัวนะ นะสองสามเก้านะ งวดที่แล้วเข้าสามตัวสองสามเก้านะเก้าสองเก้า สองสามเก้า อ่าผมมีสองเก้าสามเนาะอ่า เข้าสามตัวตัวนะ มาดูของวันนี้ครับผม งวดนี้นะครับผมงวดของวันนี้สามกับสอง สามกับสองเนาะก็จะมีสาม หก สามห้าสามเจ็ด สามหกสามห้าสามเจ็ด สองหกสองห้า สองเจ็ด ตัวกันนะครับผมสามศูนย์ สองสี่นะ สามศูนย์สองสี่สามหนึ่งสามแปด ก็เน้นที่เลขสามเลยครับผมนะ อ่าวันที่สามสิบก็ต้องเน้นที่สาม สามเลย ขอให้มีสามมาสาม ตัวเน้นครับผมสามหก สามห้าสามเจ็ดสองหก สามหกสามห้าสามเจ็ดแล้วก็สองหกนะครับ สำหรับเลขสองตัวนะครับผมจบไปแล้วเนาะต่อไปก็จะเป็นสามตัว สามตัวนะครับก็จะมี ก็จะมีสามหกเจ็ด สามหกแปด สามเจ็ดศูนย์ สามห้าหก สามห้าเจ็ด แล้วก็สามห้าศูนย์ เน้นที่เลขสามนะครับผม เน้นที่สามเนาะ สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาก็จบไปแล้วครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมคลิปนี้ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ